มาครับเกมสุดท้ายละ พอละเกมนี้เออ ติดลบอีกก็พอละ ไม่เล่นละสามเกมลบสามเกมโอ้ใครอยากจะเล่น ให้ตายเถอะ มานู่นนะทีมโดดไปนู่นนะเบอร์สี่อะ ไม่รู้มันโดดไปทำอะไรนู่นนะ มาเดี๋ยวเราเข้าเลขเจ็ดแล้วกันนะ ไป เอาของตึงๆกันนะครับผม ก็เข้าเลขเจ็ดเพื่อไปเอาของตึงๆนะ อ้าว มีคนเอาไปแล้วเหรอ ใช่ไหม มันมีคนเอาไปแล้วใช่ไหม เมื่อกี้มันหายไปอะ หรือว่ายัง ปกติถ้ามันมีคนเอาไปแล้วมันน่าจะหายไปนะ แต่นี่มันยังไม่หายนะ แสดงว่ามันยังไม่มีคนเอาไปนะครับ เราวิ่งสปีดไปเลย โอเค นู่นนะเพื่อนขับรถไปเอาเลยนะผม เพื่อนถึงกับขับรถไปเอาเลยนะ เออ เบอร์สี่อ่ะ โอเค มา ได้ของตึงๆเลยครับเกมนี้ แตกหนึ่ง แตกสอง พันเก้า สองพันหนึ่ง โอเคนะครับ เราก็ได้เหรียญมา สองพันหนึ่งร้อย นะครับผม ก็พอละสำหรับ เกาะซ่ากับลูกซอง ควงนะครับผม สองกระบอกนะจ๊ะ น้องๆ ก็รอบนี้จะเล่นซองควงกับเกาะซ่านะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย ให้มันเขียนว่าอัปเดตอะไรขึ้นอีกวะ กี้น่ะมันมันมันเหมือนแบบ มันขึ้นอัปเดตอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าเราซื้ออีกอันนึงมันจะเป็นยังไงวะ อ๋อ มันไม่อัปเดตอะไรแล้วมันอัปเดตไปแล้วเนาะ มา ลุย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  โอ้ยของยังตึงนะครับบอกเลยเกมนี้ เอานี่ไงวงสุดท้ายอยู่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ย ไปเข้าวงสุดท้ายพอดีเลย ซุ่มอยู่บนป้อมพอดีเลยเนี่ย โอเค ชู ตกแล้ว นี่บนต้นไม้พอดีเลยเนาะ อืม ต้องหาป้อมยึดหรือเปล่า จริงๆเราต้องหาตู้ซื้อของกันนะ ต้องหาตู้ซื้อของกันนะครับ มันไม่มีตู้ซื้อของเลยเนี่ย ว่าจะหาแบบสโคปสี่มาใส่กันไง สโคปสองเอาแล้ว ไม่ตายนะ ตายเออเราเราต้องหาที่ซุ่มที่อื่นนะมันรู้ตำแหน่งเราละ
ขอของหน่อย
เพื่อนเราไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ เราเพิ่งเก็บได้ตัวเดียวเองเนี่ย เพิ่งคิวไปได้แค่ตัวเดียวเอง เราพร้อมบวกตลอดนะครับ เราวิ่งไปซื้อสโคปก่อนไหม จะตายไหมล่ะเนี่ย เราไปวิ่งไปซื้อสโคปแล้วเนี่ย มันสโคปมันซูมไม่ค่อยไกลนะ ก็เลยอยากได้สโคปสี่นะครับ สโคปสองมัน ซูม ซูมใกล้เกิน เฮ้ย ใครยิงอันนี้มาเนี่ย ปล่อยอันนี้ใส่เราเฉยเลย โอ้โห เอาคืนครับ เอาคืน เอ้า ไม่มีเหรอ เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไหนอะ เอ้า ไม่เห็นขึ้นนะ ไม่เห็นขึ้นนะเมื่อกี้นะ อ๋อนี่ไง ตั้งไอวอลบังไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมมันอยู่ในบ้านใช่ไหม จ๊เอ๋ เบบี้ จ๊เอ๋ จ๊เอ๋พี่โหเล่นตั้งอย่างนี้เลยเหรอ แหม โอ้ไม่ตาย เอาระเบิดไปกิน อ๋อระเบิดหายไปแล้วบอก อ๋อข้างบน มีแต่เพื่อนเราแล้วครับ ยึดจุดจุดศาสตร์นะผม หึ หายไปไหน โอ้โห โอ้โห ไม่ตายด้วยนะ แบบ อือหือ ไม่น่าโดดลงไปเลยเรา ไม่น่าโดดลงไปเลย น่าจะชาร์จอยู่ข้างบนก็ดีอยู่แล้วนะเมื่อกี้นะ โดดลงไปเลยตุยเลยเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันมองไม่เห็นจริงเหรอวะ <laughs> แอบโคตรเนียนเลยเพื่อนเรา มองไม่เห็นเว้ย เป็นจุดแอบที่อย่างเนียนเลย ไปเพื่อนวิ่งไปชุบเอาเร็ว ไปหาที่ชุบไปหาที่ชุบเพื่อน แล้วเหรียญหายไปไหนหมดวะนะ มีแค่สองร้อยเหรียญเอง ชุบวงก็ได้ไหม อย่างตึงเลยทีมเรา เอาเพื่อนไม่ไปชุบวงวะ สวยงามเพื่อนเดี๋ยวเราจะชุบวงที่เหลือเอง เดี๋ยวเราจะชุบวงที่เหลือเองว้าว โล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  หุยโย หุยโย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  หุยโย หุยโยหุยโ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 ยปึ๊บ เฮ้ยเปิดตาล่ามาเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห เออตาล่ามาดีเลยนะ ตาล่ามาแล้วนู่นนะ จะชุบพรานไหมเนี่ยอีกสองคนเนี่ย มันยิงกันเว้ยมันยิงกัน มันยิงกันมันยิงกัน เราก็ถอยครับเราอะ เราถอยดีกว่า ปล่อยเขายิงกันไปเราอะ โอ้โหแม่ง เวนเอ้ย โดนตาล่าอยู่ไง
Skill cooldown อยู่
มันไม่เห็นเราจริงๆเหรอวะ <laughs> มันไม่เห็นเราจริงๆเหรอวะ
Double kill. Triple kill.
มันไม่เห็นเราจริงดิ เราก็ไม่รู้นะแม่งเลือดลดน้อยด้วยเนี่ยตุยเลย ให้ตายเหอะ เมื่อกี้มันไม่เห็นเราจริงเหรอวะ <laughs> นอนนอนซุ่มยิงแบบอย่างเนียนนะ อ่าตายแล้วเพื่อน เพื่อน นายมาช่วยเราช้าไป จริงๆถ้าเราไม่ยิงซ้ำเนาะเราเรารีบวิ่งมา เอาเลือดเนาะเราน่าจะไม่ตายนะ มันเราเสียเวลาไปยิงซ้ำมันเลยตายเลยบางทีนะ โอ้ได้ที่สองครับ เกมนี้ก็ถือว่าตึงอยู่นะ เพื่อนเราอ่ะ ให้สามสิบสองบวกครับ โอเคสามคิว ก็จบที่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วย